โอ้โห คนเข้ามาเต็มเลยค่ะ
ยัง เรายังไม่ได้เจอกันเลยนะ
เราเคยเจอกันแล้ว
ไม่หมายถึงว่าในละครซี
อ๋อในละครใช่ไหมใช่
อ๋อต้องบอกบอกทุกคนนะครับตอนนี้
พี่โดทำอะไรอยู่คะ
ไอ้นี่เปิดกล้องแล้ว ที่นั่งอ่านบทครับ
ใช่ค่ะ โอ้โห เราขยันนะเนี่ย แต่ว่าเรายังไม่ได้ถ่ายด้วยกันเลยค่ะ
พรุ่งนี้ ใช่ใช่
ใช่แต่หนูเริ่มถ่ายแล้วนะ
เพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อวาน วันใช่ไหม
วันวันอาทิตย์ค่ะ ใช่ไหมใช่
วันนี้วัน ใช่วันศุกร์
วันนี้วันอังคารแล้ว วันอาทิตย์ค่ะ
ก็อังคารไง เมื่อวานวันซืน
เมื่อไหร่จะได้ดูละครใช่ เมื่อไหร่จะได้ดูละคร
โอ้โห เพิ่งเปิดกล้องนะ
หนูว่าเป็นเพราะว่าคิวพี่โดนัทนะคะคิวพี่โดนัทเขายุ่งมากเลยค่ะ เราก็เลยไม่ถ่ายกันสักที พี่โดนัทเขาคิวทองมากเลยค่ะเขาถ่ายอยู่สามเรื่องเอาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คิวพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
พี่โดนัทเขาถ่ายอยู่สามเรื่องค่ะ ก็เลยไม่มีเวลามาถ่ายกับหนูเลย
เรื่องจะปิดแล้ว ก็เดี๋ยวถ้ารังรักปิดก็เรา
พี่ตาบอกว่ารอเจอพวกเราทั้งคู่
พ่อขาแม่ขา
ขอบคุณแม่ค่ะ on air อุ้มโอ้โหยังไม่
พี่บีสวัสดีครับ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ แบบเพิ่งถ่ายไปแค่คิวเดียวเองยังไม่ไม่น่า on air เร็วๆนี้แน่นอน <laughs> น่าจะอีกนานเลยค่ะ
ถ้าน่าจะ ถ้าถ่ายเสร็จแล้วน่าจะประมาณ
พี่ยูพี่ยูบอกเดี๋ยวว่าพี่โดนัท
อะไรหรอ
พี่ยูมีแต่คน save พี่โดนัทเนี่ยตอนนี้งงมาก พี่โดเล่นละครเรื่องอะไรคะ
เป็นคนดีก็
มีคนถามพี่โดนัทเล่นละครเรื่องอะไรคะ
เล่น หมายถึงที่ถ่ายตอนนี้ใช่ไหมถ่ายแล้ว
เขาจำไม่ได้หรอกค่ะเล่นหลายเรื่อง เล่นหลายเรื่องจำไม่ได้หรอก
ก็ว่าไป
อืม
เหมียแล้วละครเยอะๆนะคะอยากเห็นหน้าบ่อย
<laughs> โอ้ตายตาย
ๆนี่ใครขับแม่ปะ
เอออะไรเต็มเลย อะไรนะคะ
ใครอยู่ข้างๆแม่ปะ
อ๋อ พ่อค่ะพ่อ
สวัสดีครับครับสวัสดีคุณพ่อด้วย
เอ้ยพี่ไก่พี่ไก่ใช่ไหมอ่ะ ใช่พี่ไก่ไหมอ่ะ
ไหนอ่ะ
อืมใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ไหม พี่จีนพี่จีนต้องเข้ามา
ใช่แล้ว
Live ด้วยกันแล้วพี่โดนัทชวนพี่จีนเร็ว
แป๊บหนึ่งนะ
น้องมาตาเป็นยังไงน้องมาตาน่ารักมาก
ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ อ่ะรวมเรื่องใหม่ของเรา
เมื่อไหร่จะมีละครคู่กันคะ
สวัสดีครับ
โอ้ยงงไปหมดแล้ว
ขอใส่ฟิลเตอร์ก่อน
อะไรกันคะเนี่ย
คือทุกคนมาต้องแบบขอใส่ฟิลเตอร์ก่อน
คิดถึงพี่ไก่ ใช่พี่โดมันไม่รอดไงประเด็นอะ
ขอใส่ฟิลเตอร์ ก่อนค่ะทุกคนว้าว
พายเขาบอกชวนพี่พายแต่พี่พายอยู่ในนี้หรือเปล่าอะแต่ชวนพี่พายยังไงอะพี่พายอยู่ในนี้เหรอคะพี่พายดูอยู่เหรอ
ยินดีครับ นี่เหรอ
พี่พาย เอ้วินนี่วินนี่วินนี่
เขาตาม ดู
เข้ามา
ชวนมาหมด มา มารวมกันตรงนี้
มารวมกันตรงนี้เลยเหรอ
เมื่อไหร่เราจะได้เข้าซีนด้วยกันสักทีอ่ะ
พี่โดพี่จีนน่าสงสารสุด ต้องให้พี่จีนเล่า
โอ้ยฉันเจ็บ
เกิดอะไร
ฮัลโหล
ปวด
เอ้าอยู่ในรถเหมือนกันเลย
สวัสดีค่ะ
ได้อยู่คันเดียวกันไหมเนี่ยอยู่คันเดียว
นี่เราอยู่รถคันเดียวกันอยู่ข้างๆกัน
เออใช่ค่ะเดี๋ยวอยู่ที่เหม
ใช่ใช่กับเอ่อวินนี่
อืม
เอ้ยต้องการพี่บอลมันได้กี่คนนะคะ
มันได้สิบคน
Live อันเนี้ย
สี่ป่ะ
สิบคนสี่คน
สี่คนค่ะสี่คนสิบคนก็
อ๋อสี่คน
ใช่
คืออือหืออยู่นะ
หนูช็อกเลยเมื่อกี้
เออ
ค่ะ
เมื่อไหร่เราจะคิวตรงกันสักทีอ่ะไม่ไม่เจอคือเจอเหมเหมแป๊บเดียวแล้วเหมเหมก็แบบรันยาวเปิดคอนเสิร์ตทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่แต่พี่จีนน่าสงสารสุดต้องให้พี่จีนเล่า
โอ้ใจ
โคตรเศร้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่โดนัทอะพี่โดนัทไม่อยู่พี่โดนัทไม่รู้
คือ เออคือคือไปวันนั้นอ่ะแล้วก็ไปไปตั้งแต่เที่ยงมีคิวตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วแบบมีสามสี่ก็คิดว่าจะแบบเออเสร็จน่าจะไม่แบบไม่ถึงตอนเย็นหรอกน่าจะไม่เกินหกโมงพอไปปุ๊บ ยกหมดเลยคือของเขายกหมดเลยเว้ย
พี่จีนแต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยตั้งแต่เที่ยงปะใช่ไหมพี่จีน
ซ้อมซ้อมเขาเรียกว่าซ้อม
แต่เที่ยงซ้อมแต่งตัวซ้อมแต่งหน้า
ซ้อมออกกองแน่
เรียกว่าซ้อม
ซ้อมออกกองใช่
ลองซ้อมแบบนี้ด้วยกันปะล่ะโด
เออ
ตายเก่งจังอ่ะ
แต่ไปหน่อยวินนี่เราเหมือนอยู่ด้วยกันมากเลยอะตอนเนี้ย
เหมือนแบบ
ใช่ไหม
ขาดแค่ฟิลเตอร์นะ
ฟิลเตอร์เออ
อ่ะ
โอ้โหฟิลเตอร์แบบไม่ได้
แน่นไหม
น้องมาตาเป็นยังไงบ้างคะน้องมาตาน่ารักมาก
น้องมาตาก็คือเก๋มาก
เนี่ย เหมสนิทกับมาตามากเลยนะ เป็นแม่ลูกกันเลย
น้องน้องสนิทกับทุกคนเอ้ยรู้ป่ะวันนั้นอะหนูเจอน้องครั้งวันวันนั้นเจอน้องคำแรกที่น้องทักหนูบอกว่าพี่โดนัทอยู่ไหน
นี่
จริงจริงอย่างนี้เลยเขาทักเขาถามอย่างนี้เลยหนูก็แบบอ่ะเอาแล้วเนี่ยน้องเขาไม่ติดหนูแล้วเนี่ยเขาติดพี่โดแล้ว
บอก
เขาบอกพี่โดนัทไม่มาหรออะไรอย่างนี้เขามาถามหนู
ก็เขาคืนคิวอ่ะ
ไม่หรอกเพราะพี่โดนัทเขาคิวไม่ว่างไงเขาก็เลย
คน แอบ
เพราะว่าคือ
ไปถ่าย
นะ
ว่า เคลียร์คิวให้แล้ว
อืม
วินนี่ก็โดน
โอ้
คิว
โดนเทอ่ะ
ไม่แต่ว่าอาทิตย์นี้เราต้องได้เจอกันแหละจริงๆแบบครบๆอะ
ต้องเจอแล้วล่ะอาจจะเป็นคอนเสิร์ตรวม
แล้วอันนี้ก็คือแบบพวกเราผู้หญิงสามคนแล้วพี่โดนัทอยู่คนเดียวเป็นผู้ชายคนเดียวนะตอนเนี้ย
โดนัทเขาคนฮอนเขาแบบไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายละครกับเราหรอกเอาจริง
ใช่จริงๆแหละ
มันต้องมีสิถ่ายด้วยกันก็ต้องมีเวลาว่า
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่จบหรอกเพราะว่าพี่โดนัทเขาถ่ายอยู่ประมาณสามสี่เรื่องอะค่ะกว่าเขาจะมีคิวให้เรื่องของเราก็ นั่นแหละกว่าจะวนมาถึงพวกเรา
ใช่ไม่ไม่ได้
นี่คือ กันมายำกันใช่ไหม
โดนลุมโดนลุม
เออ
พี่จีนอยู่บ้านเหรอคะ
คิด คน
โอ้โห
อ้าวเสียงไม่เข้าหรอ
กินข้าวกัน
ได้ยินไหม
บน
กินข้าวยังคะ ทำอะไรอยู่
กินแล้วค่ะโอ้จะสี่ทุ่มแล้วพี่จีน จะสี่ทุ่มแล้วเขาบอกค้างอ่ะใครค้างเหรอคะ
ใครคะเอ้ย
เอ่อพี่โดนัทรู้สึกยังไงคะจะเป็นคุณพ่อแล้ว หนูอ่านคอมเมนต์
ละครละคร
ในละครในละครใช่ในละคร
ละครได้ยินไหม
ว้าวทีหลัง
เจ็บปะ
ว้าวว้าวเลย หนูว่าทุกคนเขาแบบไม่ทันเพราะพวกเราพูดกันเยอะมากจนทุกคนถามไม่ทันแล้วตอนนี้
<laughs> อ่านไม่ทัน
ไม่แต่คือเขารู้หมดนะ
เออ
คุยอะไรหมดแล้ว
คืออะไรรู้หมดแล้ว โอ
เออดูดีมีแต่คนมีแต่คนบอกพี่โดแบบงานเยอะดูท่าทางของเราอีกนานเลยค่ะ
้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็
เออ
ถ่ายกันหรอกพี่โดนัทเขางานเยอะ
ไม่เยอะครับ
เขางานพี่โดนัทสู้เขามีคนบอกพี่โดนัทสู้ไม่ได้แล้วจุดเนี้ย ต้องไปเรียกพี่อั๋นมาช่วยแล้วแหละ
สามทุ่มหนึ่ง
ดูจากทรงแล้ว ไม่น่ารอด
เออเสาห้าถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่โดนัท
ประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับผม
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แล้วอุ้มรักล่ะคะ
อุ้มรักเอ่อ
มันยังไม่ถึง
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะตอนนี้
ยังไม่หนึ่งเปอร์
ยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เลย
ก็คือต้องทำใจนะต่อไปถ้ามีแบบ มีบทที่จะต้องเข้าซีนกับโดนัทเนี่ยก็คือข้ามไปเลย
ข้ามไปเลย
คือคิวแรกๆอาจจะไม่
รอ
เลย
ใช่เวลาพี่โดนัทมาถ่ายมากองอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็แบบมาถึงปุ๊บแล้วเขาก็โอ้เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานต่อแล้วครับผมเดี๋ยวผมมีอีกเรื่องนึงครับอะไรเงี้ยมาได้แค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ไปแล้ว
ต้องรอ
ต้องเจียดเวลาให้พวกเรา
อืมได้รับเกียรติมากเลย
นี่ขนาด ทุกคนช่วย save ผมด้วยนี่ขนาดไม่ไปกองนะ
เนี่ยหนูรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยหนูได้เล่นแบบกับพระเอกแบบอันดับต้นๆของช่องเจ็ดเลยนะคะเนี่ย
อ
เอ้ยจริงๆเราได้ร่วมงานกับคุณโดนัทเนี่ยโอ้โห
ื ม
พราวมากอะ
ตายแล้ว ก็ ยากนะดูทรง
เฮ้ยแต่ว่า
น่าจะโดนลุม
นะมันมีคนทักใช่ป่ะว่าพี่จีนเหมือนอัลปาก้าพี่โอก็ได้นะ
ทำไมพี่จีเหมือนออปาก้า
นั่นดูดิดูดิ
ทำไมอ่ะ
นั่นดูดิ
เศร้าอ่ะ
ถูกใจพี่เบ๋ดิ
แม่วินนี่
อะไรเนี่ย แล้วพี่จีนอ่ะถ่ายกี่ อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวหนูอ่านคอมเมนต์ให้ไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้เป็นพิธีกรให้นะคะหนึ่ง เอ่อพี่วินนี่พี่จีนมีละครอะไรอีกคะ
เทปพี่
โอ้อุ้มรักปาฏิหาริย์ ค่ะ
เอารักใช่ไหมคะใช่ค่ะเราก็รอเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องเดียวเหมือนกันเลยค่ะ
เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยค่ะไม่ไม่มีใครคิวทองเท่าพระเอกของเราแล้วค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะเพลงของเราถ่ายอยู่สี่เรื่องได้ตอนนี้
ค่ะ อืมอักษรย่อโดนนะ
รอเขาบอกว่ารอละครน้องวินนี่นะคะ
ยอด ยอดเลยดีกว่าได้อย่างเงี้ย
<laughs> พี่อ่านเข้ามา พี่อ่านเข้ามา
ใช่ใช่ใช่พี่อ่านพี่อ่านมาแทนก่อนพี่อ่านมาแทนก่อน
ไม่พี่อ่านมาแทนหนูก็ได้เดี๋ยวหนูต้องไปแล้วเนี่ยหนูจะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวให้พี่อ่านเข้ามาแทนหนูเดี๋ยวหนูเข้ามาพิมพ์กวน
เนี่ย
เดี๋ยวให้พี่อ่านเข้ามาแทนหนูเดี๋ยวหนูกวนต่อในนี้
เออ เราพักกันดีกว่าว่า
เขากำลังนินทาพี่อ่านกันอยู่
อยู่นานไปแล้วเหมือนแบบ โดนลุมเรื่อย
นินทาพี่อ่านกันอยู่ตอนเนี้ยพี่อ่านรีบเข้ามา
อืม
save ตัวเองนะ
โอ้โหถ้าพี่อ่านเข้ามานะ
เนี่ย ใช่ปะ
ๆออกไปแล้ว
ต้องทำไงอ่ะ
เอา
พี่อั๋นเนาะ เนี่ยพอพี่อั๋นมาแล้วก็เหมก็ไปเลย
ไม่จะถึงบ้านแล้วไง
ไม่แต่คือแบบฟิลเตอร์หลุดก็คือไม่รอดอ่ะ
รอดหน้าสดก็รอด มาแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
ใครอะอะไรทำไมทุกคนอยู่บนรถกันหมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันครับ
เราต้องถามบ้างแล้ว
เด็ก
ดีนะไม่ถามว่าทำอะไรอยู่ครับกินข้าวยังครับแบบนี้
ๆโดครับทำไมวันนี้ไม่มาครับโด
ผมมาถ่ายละครครับ
<laughs> ใครอีกคนหนึ่งอะมองหน้าไม่ชัดเลย
เขาคิวทอง วินนี่วินนี่ค่ะวินนี่
อ๋อวินนี่
พี่ แบบนี้ เออ
แต่วันที่อ่านก็ได้ถ่ายเยอะนะ คิวแรกอ่ะ
เฮ้ย มีคนมีคนไปกองฟรีด้วยวินนี่กับโด
ยัง ยังยังจะขย
มีคนไปกองฟรีด้วย
เฮ้ยแต่หนูหนูเขาคืนหนูนะ พี่โดได้ปะ
ไปตั้งแต่เที่ยงไปตั้งแต่เที่ยงโดนหกทุ่มหนึ่งโดนปล่อยกลับถ่ายไม่ทัน
จริงเหรอ
ใช่แสงหมดได้ เธอ
<laughs> นึก นึกว่ามาฟรีลูกหมาป่าจะมีแค่ค่ายพี่เติ้ล
อันอันนั้นเมาคลี
<laughs> ค่ายนี้ก็มีว่ะ
ขยี้มากพี่อ่านไม่เป็นไรถือซะว่าไปกินข้าวฟรีสองมื้อ
จะบอกจะบอกจะบอกกับโด
ข้าวเย็น
จะบอกกับโดว่าเรื่องนี้คือสู้ๆเลยนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยกูกลับมาไมเกรนกูแดกเลยจ้าอุ้ยอุ้ยลืมไปไลฟ์สดอยู่อุ้ยลืมตัวทีครับ นึกว่าวิดีโอคอล นึกว่าวิดีโอคอลตัวทีตัวทีของทุกคนอุ้ย อุ้ย
ได้ได้
อุ้ยลืมลืมลืม
มันนี่ไง
โอ้
มันรับบทหนักใช่ไหมมันก็เลยแบบปวดหัวไมเกรนขึ้น
อ่าอ่าใช่ใช่โหโอ้ยลุยเหงื่อแตกเลยลืม วินนี่กับจีนไม่เตือนเลยนึกว่าวิดีโอคอลกันในกลุ่มไลน์เฉยๆ
เป็นแบบ แบบว่า ละครดราม่าเข้มข้นไงก็จะมีความปวดหัวเพราะว่าบทบาทมันค่อนข้างลึกเข้มข้นสุด
อ่า อ่าโอ้ดีนะเนี่ยเรามีพิธีกรคอยดึงเข้ามาโอ้ไม่งั้นกูตายเลย
เออ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องแคปไปบอกพี่ขวัญนะฮะ
เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์เนี่ยทุกคนนะคะจะต้องรอชมแบบตั้งใจ ใจจ่อเพราะว่าพระเอกคิวทองของเราเนี่ยกว่าจะได้คิวมาถ่ายด้วยนี่ก็ช่างยากเหลือเกินนะคะไหนจะบทเข้มข้นอะไรต่างๆนานาอีกทุกคนต้องมาดูนะอย่าหลบหลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
จริง
เอ้ย
ไม่ต้อง
ในในในเรื่องวินนี่เล่นเป็นน้องโดปะ
ใจเย็น
ใช่ค่ะ
เป็นน้องเป็นน้องแท้แท้หรอ
เป็นน้อง ไม่แท้พี่มันคือจริงๆอ่ะมัน
น้องเทียมอะรู้จักว่าน้องเทียม
คนละ จำ
สัตว์น้องเทียม เอ้าแล้วแล้ว แล้วเดี๋ยวก่อนนะผู้หญิงวันนั้นชื่ออะไรนะจีนน้องผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
น้องสมายน้องสมาย
อ่ะแล้วแล้วน้องสมายเล่นเล่นเป็นใครอ่ะ
เป็นน้องเหมือนกันค่ะ
น้อง
สรุปอ๋อโดมีน้องหลาย
ใช่
อ๋อ
คน
เหมือนว่าจะเป็น
ผมมีน้องสอง
เหมือนว่าน้องเหมือนพี่สมายเนี่ยจะเป็นน้องที่แบบเขามีสายเลือดกันนะแต่หนูไม่ใช่
อืมเห็นไหม
อ๋อคือเรื่องเนี้ยมีผู้ชายแค่สามคนเองนะ
อีกก็ซับซ้อนละ
ทั้งเรื่องมีผู้ชายสาม
วุ่นวายเลย
ใช่ไหม
ไปเช็คเน็ตก่อน
อ่ะ
ใช้เน็ตอะไร ใช้เน็ตอะไร
นี่ นี่พี่ใช้ สี่จี นะ
เขาห้า
ไป
เฮ้ยเขาบอกนี่ไงเขาบอกว่าห้ามสปอย
ไม่คือคือเรื่องเนี้ยมันเป็นนิยายที่แบบว่ามีแปะทางออนไลน์มาก่อน
เออ
อ๋
คนก็จะรู้เรื่อง
ใช่ใช่
อ
ราว คร่าวแต่ว่า ด้วยความเอ่อ ผู้จัดคุณภาพก็จะได้ปรับความเข้มข้นลงมาในเรื่องนี้แหละก็จะไม่ได้เหมือนกับที่
แต่
อืม ไม่แล้วทำไมจีนรู้เยอะจังเลยอ่ะ
ไปบ้านไง
เขาอ่านบทเขาอ่านบทพี่อ่านคนอ่านบทเขารู้
พี่จัน
ไม่แต่เอาจริงนะเอาจริงนะอ่านก็อ่านบทนะแต่พอไปถึงอ่ะไม่มีที่อ่านเลย
เนี่ยนักแสดงที่ดีเขาต้องอ่านบทเขาต้องมีบทถือเห็นไหมอะ
นี่พระเอกคิวทอง
มึงทิ้งไปเลยบทอ่ะ
อะไร อะไรอะไรคะพี่โด
เขามีเขามีร่างใหม่แล้วนะเขามีร่างใหม่แล้วนะ
อ๋อ อ๋อฮะ
เขาห้าเลยไอ้อุ้มรัก
เนี่ยเห็นไหมทุกคนยังบอกเลยว่าจีนเป็น พี อาร์
ไม่ไม่ไม่ใช่ พี อาร์ แต่พูดจริงๆคือจีนอ่ะเคยร่วมงานมาแล้วไงจากเพลิงปริศนาจีนก็จะรู้ว่าการทำงานเป็นแบบไหน แล้วก็
อ๋อ
บทเรื่องเนี้ยจีนเคยไปอ่านที่เป็นนิยายมาแล้วก็มาอ่านของบทของเรามันก็ไม่เหมือน คือใกล้เคียงแต่ว่ามันมันมันก็จะมีการปรับไง
อ๋อ
พี่อ่านตอนเราแบบ Live อยู่นะ
ไม่พี่อ่านคือแบบโทรแล้วว่ากูทำอะไรอยู่
ไม่คือเมื่อกี้ <laughs> แบบว่า ลืมตัว
เราอะ
งั้นเดี๋ยวขอตัวกันนะถึงบ้านแล้วทุกคน
ไม่ได้ แล้วบอกว่าคุณอ่านแบบว่า
ค่ะ
เยอะแยะเนี่ย
สวัสดีนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู
ไปด้วยค่ะค่ะ
เอามาค่ะไป
อันมี
อืม ก็ถ่าย
ลุงเขากดไปหรือเปล่าน่ะ
เอาไปกันหมดเลย
เราอยู่กันสองคนเหรอ
เออ เนี่ยแม่ผม
เราต้องไปอ่านบทแล้วอะ
อ่าทุกคนเราไม่ได้ spoil นะยังไงก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยให้กำลังใจโดนด้วยค่ะบอกว่าเขาคิวทองมาก ไม่รู้คิวไหนจะได้เจอกันอาทิตย์นี้ได้เจอปะ
อืมเขาไม่ได้ขอมาไม่ได้ขอคิวมา
ไม่ได้ขอหรือเราไม่ให้
ให้แต่เขาขอคิวมาไง
โด <laughs> ละครนี้จะเสร็จช้าเร็วไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ใครนะคะทุกคนพระเอกเลย
ให้ทุกกอง <coughs>
อ่าไปอ่านบทไม่กวนก็ได้
โอเค ไว้เจอกันนะครับทุก
โอเค กันที่กองนะ
บาย ไว้เจอกัน
สู้ๆค่ะ